3 สิ่งที่ทำให้คุณได้เปรียบตลาด รู้ก่อนเท่ากับได้เปรียบก่อน สวัสดีครับ ผม OXY OXY Trade บริการเทรดของ OXY นะครับ ก็คลิปนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับได้เปรียบตลาดเนาะ ถ้าเรารู้ก่อนตั้งแต่ต้นปีนะครับ หรือปี 2026 นี้นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบตลาด แล้วก็ได้เปรียบเทรดเดอร์ท่านอื่นด้วยนั่นเองนะครับ ก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันเลยดีกว่านะครับ หลายๆคนเนี่ยนะครับเทรดมาสักพักแล้วรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราเทรดแล้วเราขาดทุน หรือว่าเราเทรดแล้วเราได้กำไรน้อยกว่านะครับ จุดเข้าทำไมเราไม่ดีนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยนะครับอาจจะเสียเปรียบในจุดเข้าที่เรามองไม่เห็นก็ได้ แต่เราไปโทษอะไรครับ โทษระบบ โทษกราฟ โทษนู่นโทษนี่นะครับว่าเฮ้ยทำไมเราถึงเข้าไม่คม เราถึงเข้าในจุดเข้าไม่ดีนะครับหรือว่าบางทีออเดอร์ไม่มาถึงออเดอร์เราแล้ววิ่งไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆมันมีจุดที่เรามองไม่เห็นอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้แพ้เพราะกราฟนะครับ แต่ว่ามันมี 3 สิ่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเสียเปรียบอยู่นั่นเองนะครับ มีอะไรบ้างไปดูกันนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ คือต้นทุนที่เรามองไม่เห็นหรือว่าค่า spread นั่นเองนะครับ หลายคนบอกว่าเอ้ยค่า spread มันก็เล็กน้อยนะทำไมมันถึงทำให้เราเสียเปรียบได้ขนาดนั้นเลยเหรอนะครับ ซึ่งมันมีจุดที่หลายๆคนเนี่ยมองข้ามเนาะ มันมีจุดที่เรามองเห็นแล้วเรามองไม่เห็นนะครับ จุดที่เรามองเห็นคืออะไรครับ เรายกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆเข้าออเดอร์ตรงบริเวณนี้นะครับ เข้าออเดอร์บริเวณนี้นะครับ เมื่อราคาวิ่งขึ้นมาเนาะปุ๊บ เราอยากจะเข้าเรารู้สึกว่าราคา breakout ขึ้นมาแล้วนะครับ เราเข้าด้วย Market Order แล้วกันนะครับ กดมือเนาะ ปั้งไปเลย1ล็อต1ล็อตถ้า spread เนี่ยนะครับของเราอยู่ที่ประมาณ 30 จุดนะครับ หมายความว่าเราโดนไปแล้วนะครับ ลากไปแล้วนะครับ 30 เหรียญหรือนะครับ เท่ากับว่าจุดต้นทุนที่เราได้เข้าออเดอร์เนี่ยนะครับ ก็ห่างจากคนอื่น หรือว่าห่างจากออเดอร์ที่เราต้องการเนี่ยนะครับไปแล้ว 30 เหรียญ แต่พอราคาขึ้นมาถึงจุดที่เราจะทำการ take profit นะครับ เราทำการปิดออเดอร์ หมายความว่าเราก็จะ ได้กำไรเนี่ยนะครับน้อยลงอีก 30 เหรียญเช่นกัน บวกกันก็เป็น 60 เหรียญแล้วนะครับเห็นไหมครับว่าตัวของต้นทุนตรงนี้เนี่ยนะครับก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ แล้วลองคิดดูว่าถ้าเราเข้าแบบนี้เนี่ยนะครับ 10 ออเดอร์ก็เท่ากับว่าต้นทุนของเราเนี่ยหายไปแล้ว 600 เหรียญนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นนั่นเองนะครับ แต่ก็ บางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันก็ ไม่ได้ขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่ได้เข้าเยอะขนาดนั้น จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเข้า 0.01 แต่ว่าเราเข้าหลายๆไม้บ่อยๆพร้อมๆกัน มันก็ทำให้ จุดต้นทุนในการเทรดของเราเนี่ยมันค่อยๆหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็มีค่าเท่ากันนั่นเอง หมายความว่าเราก็เสียเปรียบอยู่ดีนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับการที่เราจะเลือกเทรดเนี่ยนะครับเราก็ควรจะเลือกโบรกเกอร์หรือว่าเลือกตัวของกราฟที่มี spread ต่ำเพื่อทำให้เราเนี่ยเทรดได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างในทองเนาะ แล้วนอกจากเรื่องของต้นทุนตรงนั้นเนี่ยนะครับยังมีเรื่องของ การเสียเปรียบตั้งแต่จุดเริ่มต้นเนาะ ที่ผมพูดถึงไปก่อนนี้นะครับ แล้วก็การปิดกำไรยากขึ้นนะครับ การที่เรา take profit เนี่ยนะครับ ราคาเนี่ยสมมติว่าเราตั้งไว้ถึงเป้า แต่ราคาวิ่งไปไม่ถึงเป้า มันมีจุดห่างของ spread ทำให้เราปิดกำไรยากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ตัวของ stop loss ก็โดนง่าย เพราะอะไรครับ เพราะว่า stop loss เนี่ยนะครับวิ่งมาโดนในส่วนของ spread หรือว่าเส้นของ bid ของ ask ที่มันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับทำให้เราเนี่ยเสียเปรียบในตรงนี้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ยิ่งถ้าเราได้จุดเข้าที่ดี spread น้อยนะครับทำให้เราเนี่ยได้ต้นทุนที่ดีขึ้นทำให้เราได้กำไรมากขึ้น แล้วก็ตัวของ SL ของเราเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเหนียวขึ้นด้วยเนาะแค่ 10 จุดหรือว่า 20 จุดเนี่ยนะครับก็มีผลต่อตลาดมากๆแล้วนะครับ โอกาสที่2นะครับคือการที่กราฟไม่เสถียรนะครับ เราเห็นจุดเข้าหรือว่า หน้าเทรดของเราเนี่ยนะครับที่มีโอกาสทำกำไรได้สูงๆนะครับโอกาสที่จะคว้าได้นะครับแต่เกิดอะไรขึ้นครับเกิดความไม่เสถียรของกราฟเนาะ กราฟเกิด recross เกิดขึ้นนะครับหรือว่าเกิดการปรับลด leverage นะครับทำให้เราเนี่ยได้จุดเข้าตรงวินาทีที่เป็นวินาทีสำคัญเนี่ยนะครับได้ช้า ตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่ทำให้เราเสียเปรียบตลาดนั่นเองเนาะยิ่งถ้าใครเทรดในช่วงที่มีความผันผวนนะครับข่าวแรงๆนะครับหรือว่าช่วงที่ มีเรียกว่ามี volume เข้ามาในตลาดเยอะๆนะครับเราอยากจะเข้าในจุดเข้าที่คมๆนะครับในวินาทีที่สำคัญนะครับแต่ กราฟ ไม่เป็นใจนะครับ กดไม่ได้นะครับค้างหรือว่า มันปรับลด leverage ของเราอะนะครับทำให้ออเดอร์ของเราเนี่ยนะครับแทนที่จะได้เราก็ไม่ได้เราต้องมานั่งรอดูกราฟวิ่งแล้วก็เฮ้ยมันเป็นไปตาม setup ของเราเลยมันเป็นไปตามที่เราวิเคราะห์เลยแต่เราไม่สามารถเข้าออเดอร์ได้ไม่ว่ากราฟจะสวยแค่ไหนนะครับแต่ถ้าเรากดไม่ได้มันก็เท่ากับว่าไม่มีค่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับที่เราต้องพิจารณาเนาะคือ1เลยคือกราฟต้องเสถียรนะครับไม่มี recross นะครับไม่มีการปรับลด leverage นะครับ ทุกๆคำสั่งออเดอร์ของเราเนี่ยต้อง matching กับตลาดโดยตรงนั่นเองนะครับถึงจะทำให้เราเนี่ยสามารถเทรดได้อย่าง มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ไม่พลาดโอกาสที่เป็นโอกาสสำคัญที่เราจะคว้ากำไรนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับในเรื่องของ spread และสำคัญเลยเนาะในช่วงที่มีความผันผวนเนี่ยนะครับ spread ไม่ควรถ่างมากจนเกินไปถ้ามันเข้า ได้แต่ว่า spread ถ่างมากเกินไป50จุด100จุดเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยนะครับเสียเปรียบตรงนั้นมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับเห็นไหมครับว่า2ตัวนี้มันพ่วงกันด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับหากเกิดวิกฤตหรือว่าเกิดสิ่งที่ accident ขึ้นมานะครับสำหรับพอร์ตของเราหรือว่าสำหรับช่วงเวลานั้นๆของเรานะครับเราต้องสามารถที่จะติดต่อนะครับ support หรือว่ามีใครที่คอยให้คำปรึกษาเรานะครับเมื่อมันเกิดปัญหาในช่วงเวลาที่สำคัญนะครับ ทุกโบรกเกอร์ก็อาจจะดูดีนะครับหรือว่าให้ spread ให้นู่นให้นี่เรามาปกตินะครับแต่เมื่อเรามีปัญหาเกิดขึ้นนะครับเราติดต่อ support ไปก็เจอเป็น bot chat หรือว่า ต้องติดต่อเป็นภาษาอังกฤษเนาะรวมถึงอาจจะ ไม่ได้คำตอบที่เราต้องการแล้วก็นิ่งเงียบหายไปเลยเนี่ยนะครับนะก็ไม่สามารถที่จะช่วยเราได้อะไรเราได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะหาในจุดที่เมื่อมีปัญหาเราสามารถที่จะแก้ไขตรงนี้ได้โดยตรงเลยเนาะอาจจะมีการตอบกลับเราทันทีนะครับหรือว่าสามารถแก้ปัญหาให้เราได้ว่าเอ้ยเมื่อมันเกิด accident แบบนี้ซึ่งมันไม่ใช่ความผิดของเรานะครับมันเป็นความผิดของโบรกหรือเป็นความผิดของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะครับเขาสามารถช่วยแก้ปัญหาอะไรให้เราได้บ้างครับบางที ถ้าผิดด้วยตัวเราเนาะอาจจะผิดกฎโบรกหรือผิดนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับก็อันนั้นคือความผิดของเราแต่ถ้ามันไม่ใช่ความผิดของเรานะครับเช่นเราเข้าออเดอร์ไปแล้วครับ spread ถ่างกระโดดข้ามออเดอร์ของเรานะครับทำให้พอร์ตของเราเนี่ยติดดาวเยอะมากๆนะครับหรือบางทีในช่วงที่เราตั้ง SL ไว้แล้วหรือเราตั้งใจที่จะปิดออเดอร์นะครับในช่วงนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะปิดออเดอร์ได้เลยนะครับเรา โดนโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับคือมันเป็นจุดที่ accident ซึ่งเกิดจากโบรกนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับเราก็ควรที่จะสามารถติดต่อและแก้ปัญหาไปได้ด้วยนะครับยิ่งในช่วงของการฝากการถอนนะครับเราเทรดถูกต้องนะครับเราไม่สามารถถอนได้ ยอดเยอะๆเนี่ยนะครับโบรกบ่ายเบี่ยงนู่นนี่นั่นนะครับเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญนะครับที่เราจะต้องมีการเคลียร์และมีการเคลมหรือมีการแก้ปัญหาได้โดยด่วนแบบทันท่วงทีเนาะเราจะไม่ปล่อยไว้ให้นานเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยที่ทุกคนอาจจะมองข้ามนั่นเองนะครับซึ่งการเทรดแบบมืออาชีพนะครับไม่ใช่แค่การหากำไรนะครับแต่คือการหยุดเสียเปรียบในทุกๆจุดนั่นเองนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าการที่เราจะเทรดหรือใครจะเป็น full time หรือว่าเทรดให้มันมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เทรดแบบจริงจังมากขึ้นเนาะเราต้องหยุดเสียเปรียบในทุกๆจุดแล้วก็นอกจากหยุดอารมณ์หยุดจุดเทรดที่มันไม่สำคัญแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องได้เปรียบในตรงนี้ด้วยที่เรามองไม่เห็นเนี่ยนะครับก็จากที่ผมกล่าวมาเนี่ยนะครับถ้า3จุดนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในตลาดได้แบบยั่งยืนแล้วก็ สามารถทำกำไรได้แล้วก็สามารถที่จะมั่นใจในการเป็น full time มากยิ่งขึ้นนะครับใน spread ก็ทำให้เราเนี่ยได้จุดเข้าที่ได้เปรียบแล้วก็ได้ต้นทุนกำไรที่เราไม่ควรจะเสียไปเนี่ยได้กลับคืนมาเนาะรวมถึงถ้าในส่วนของ เรื่องของความผันผวนหรือว่าเรื่องของเสถียรของกราฟเนี่ยนะครับถ้าเราลดตรงนั้นไปได้ก็สามารถที่จะได้กำไรก้อนโตหรือว่าหาจุดเข้าในจุดที่มีความผันผวนสูงๆที่กราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะ take profit ให้เราเนี่ยได้เร็วมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์โบรกเกอร์นะครับที่มีแนวคิดแบบมืออาชีพนะครับแล้วเล็งเห็นในจุดนี้เนาะเพื่อที่จะช่วยให้เทรดเดอร์เนี่ยนะครับสามารถเทรดได้อย่างยั่งยืนแล้วก็อยู่ในตลาดได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งโบรกเกอร์ที่ผมพูดถึงก็คือ Eightcap นั่นเองนะครับโดย Eightcap เนี่ยนะครับเป็นโบรกเกอร์ที่มี spread ต่ำมากๆเลยนะครับยิ่งทองคำเนาะ spread เริ่มต้นเพียงแค่ 12 จุดโดยไม่มีค่าคอมมิชชั่นใดๆเพิ่มเติมทุกๆประเภทบัญชีเลยนั่นเองนะครับส่วนถ้าใครเทรดเป็นสินค้าตัวอื่นเนาะประเภท Forex หรือว่า CFD เนี่ยนะครับ spread ก็ต่ำมากๆเลยเนาะยิ่งถ้าใครใช้ประเภทบัญชีแบบ ECN หรือว่า Raw Spread นะ spread เนี่ยยิ่งต่ำนะครับเริ่มต้นเพียงแค่0จุดนะอาจจะมีค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยนะครับนะก็แต่ว่าก็ถือเป็นค่าคอมมิชชั่นที่ถูกมากๆเลยนะครับใครเป็นสายเทรดซิ่งหรือว่าชอบเทรดสั้นเนี่ยนะครับ Eightcap เหมาะมากๆเลยนะครับหรือจะถือยาวเนี่ยก็สามารถที่จะเทรดได้นะครับส่วนในเรื่องของการรับส่งคำสั่งซื้อขายเนี่ยนะครับตัวของ Eightcap ก็รับส่งคำสั่งซื้อขายเพียง 0.004 วินาทีเท่านั้นเองนะถือว่าไวมากเลยนะครับไม่มี recourse แล้วก็ไม่มีการปรับลด leverage รวมถึงไม่มีการปฏิเสธออเดอร์ใดๆเลยนะครับซึ่ง ในตรงนี้เนี่ยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเทรดในช่วงที่มีความผันผวนได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะเทรดได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดได้เปรียบเนาะ ซึ่งแค่ 2 ข้อนี้นะครับ ก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยเทรดได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เทรดได้ในทุกช่วงโอกาสนะครับ ที่กราฟเนี่ยเข้าสู่ setup หรือว่า เราเห็น setup ของเราแล้วนั่นเองนะครับ รวมถึงในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือในส่วนของทีม support นะครับ ซึ่งเป็นทีม support ไทยแบบเต็มรูปแบบเลยนะ เราสามารถพูดคุยแล้วก็ ทักแชทตอบไปได้เลยนะครับโดยที่มีทั้ง LINE OA แล้วก็มีทั้ง call center ด้วยนั่นเองเนาะ ถ้ามีปัญหาด่วนมากๆเลยก็สามารถที่จะโทรผ่าน call center ได้เลยนะครับ แต่ว่าก็แน่นอนเนาะเป็น จุดที่ไม่มีใครอยากจะใช้งานนะแต่ว่าก็ถ้าใครมีปัญหาเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อทักไปได้จริงนะครับ โดยที่อย่างตัวผมเองก็มีประสบการณ์ในการใช้งานตรงนี้นะครับ ในเรื่องของการ ที่บัญชี Account มีปัญหานะครับ ผมก็ทักไปก็ได้รับการตอบกลับอย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นกันเองนะครับ เพราะว่าเป็น support ไทยเนาะ ต่างจากอีกบางที่แล้วกันนะครับ ที่ผมมีปัญหาเรื่องของการฝากการถอนเนาะในการเทรดเนาะพอจะถอนอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีการ เรียกว่าพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะเจรจากันไม่ค่อยรู้เรื่องนะแล้วกว่าเราจะได้รับการตอบกลับมาแล้วต้องรอเมลนะครับ บางทีเราต้องรอข้ามวันนะครับก็พิมพ์ไปก็ขึ้นมาว่าเอ้ยยังไม่ใช่เวลาในการทำงานนะ อาจจะได้คุยกับบอทไปก่อนอะไรเงี้ยนะครับ ก็อันนั้นมันทำให้เราเสียอารมณ์แล้วก็เสียเวลาในการเทรดมากเลยนะครับยิ่งเราต้องมาพะวงกับออเดอร์หรือว่ายิ่งเราต้องมาพะวงกับตัวเงินในพอร์ตของเราเนี่ยนะครับ พอเราเจอเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยยิ่ง ทำให้เราเนี่ย รู้สึกแย่เข้าไปใหญ่นะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเล็กๆที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็ตรงนี้เนี่ยนะครับก็ช่วยแก้ปัญหาเราได้หลาย ๆ อย่างนะครับอย่างมีนักเรียนหรือว่ามีผู้สนับสนุนของผมนะครับที่อยู่ภายใต้การดูแลของผมนะครับแล้วก็ติดต่อเข้ามาในตรงนี้เนาะว่ามีปัญหาฝากติดต่อให้หน่อยสอบถามให้หน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็สอบถามให้นะครับก็แก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับ โอเคนะตรงนี้ก็เป็น 3 สิ่งนะครับที่จะทำให้เราได้เปรียบตลาดแล้วก็ตัวของ Eightcap เนี่ยนะครับก็ช่วยตอบโจทย์ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็นี่คือรายละเอียดเล็กๆที่สร้างความได้เปรียบในระยะยาวให้กับเทรดเดอร์ตัวจริงนะครับ <laughs> ก็ มันอาจจะมองว่าเป็นจุดเล็กนะแต่ในระยะยาวนะครับถ้าใครที่จะเทรดในระยะยาวหรือหวังผลในระยะยาวนะครับยิ่งถ้าใครมองวางแผนที่จะเป็น full time นะครับ3สิ่งนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยเนาะแล้วก็ตัวของ Eightcap เนี่ยตอบโจทย์เราเนาะถ้าใครยัง คิดอยู่นะครับสงสัยหรือว่าลังเลนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์นะผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับหรือว่าจะสแกน QR Code ในหน้าถัดไปได้นะครับก็ลองไปเยี่ยมชมดูลองโหลด มาใช้งานดูนะครับอาจจะเทรดแบบ demo ก่อนก็ได้นะครับลองดูกราฟลองดูเซิร์ฟเวอร์ลองดู dashboard หลายๆอย่างก่อนก็ได้นะครับก่อนที่จะโยกเงินมาหรือว่าก่อนที่จะเปิดใจลองมาเป็นเทรดเดอร์กับทาง Eightcap ดูนะครับ ซึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็มีโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครสมัครผ่าน Eightcap นะครับซึ่งผ่านลิงก์ด้านล่างนี้เนาะผมก็มีสิทธิพิเศษให้นะครับแล้วก็มีของนะครับที่จะให้เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับก็คือเรื่องของสไลด์แล้วก็เป็นกลุ่มเทรดที่เราจะพูดคุยกันนะสำหรับผู้สนับสนุน OXY นะครับก็ตามนี้เลยนะครับก็ถ้าใครสมัครแล้วก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาได้นะครับหรือจะสแกนผ่าน QR code นี้ได้นะครับก็ถ้าเสร็จสิ้นขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถที่จะ inbox มาหาผมได้นะหรือว่าถ้าใครอยากจะย้ายสายงานหรือว่าอยากจะย้ายทีมมาเป็นผู้สนับสนุนผมนะครับก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาพูดคุยได้เช่นกันนะครับลองเปรียบเทียบโบรกเกอร์ที่ใช้อยู่ดูนะครับแล้วก็ตัดสินใจจากข้อมูลด้วยตัวเองนะครับก็ผมแค่แนะนำในมุมมองของผมจากผู้ใช้งานจริงเท่านั้นเองนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยเนาะยิ่งถ้าเราสามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนี้แล้วก็ได้เปรียบจากจุดนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นๆเนี่ยนะครับก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเทรดได้ในระยะยาวโดยที่ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ไม่ต้องมาพะวงใดๆทั้งสิ้นนะครับโดยที่ Eightcap เนี่ยนะครับก็มีแพลตฟอร์มแล้วก็มีฟีเจอร์เนี่ยรองรับเยอะแยะมากมายนะครับถ้าใครเทรดเป็น MT4 MT5 หรือว่า TradingView เนี่ยนะครับ Eightcap ก็ตอบรับตรงนั้นด้วยเช่นกันนะครับโอเคนะครับก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับวันนี้ OXY ลาไปก่อนสวัสดีครับ